ไม่มีทางเลือกครับ มีแต่ส่งแก๊สอย่างเดียวครับ การส่งแก๊สครับ หนักไหมครับ ส่งแก๊สครับแบกแก๊สครับ ขึ้นชั้น3ครับ ขึ้นชั้น4ครับ ถามว่าผมอยากแบกไหมครับ ผมไม่อยากแบกแก๊สครับ ขึ้นชั้น3มันหนักไหมครับ15 โล ขับรถตากแดดอีก ไม่มีเวลาอีก ไม่ได้หยุดเลยเข้างาน7 โมงเช้า เลิก1 ทุ่ม ไม่มีวันหยุดด้วยนะครับ วันนั้นครับ เราไม่เคยขับรถด้วย ไม่รู้ว่าเราจะชนเขา เขาจะชนเรายังไม่รู้เลย ถามว่าผมอยากขับไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ทำเราจะตายอ่ะ เราก็ทำเพื่ออะไรครับ ให้ชีวิตเราอยู่รอดทำนะครับเนาะไม่มีเวลาครับ ผมก็จัดเวลานะครับเนาะแบ่งเวลานะครับเนาะช่วงนั้นครับที่บอกว่านะครับ วันหยุดก็เราไม่มีวันหยุดนะครับ ผมก็ทำนะครับทำตอนที่เราว่างทำตอนที่ผมว่างครับ ผมเลิกงาน1 ทุ่มผมก็ทำบางวันนะครับเนาะผมก็แวะแอบไปสาขานะครับ แอบไปเจอทีมงานบ้างนะครับทำทุกที่ครับทำทุกท่าครับทำแบบไหนครับ ผมเชื่อว่าผมมีความหวังครับ ผมรู้ว่าผมทำแล้วผมจะได้อะไรนะครับ ถามว่าวันนั้นครับ ถ้าผมคิดว่าทำ successmore ครับ มันเหนื่อยทำงานประจำมันเหนื่อย เหนื่อยไหมครับทำควบคู่กันช่วงนั้น นอนดึกดึกดื่นดื่นเหนื่อยไหมครับ เหนื่อย เหนื่อยครับ ถ้าวันนั้นผมคิดว่าผมเอาแรงมาทำอ่ะ ผมไม่มีผมวันนี้ครับ แต่ผมไม่ได้เอาแรงมาทำผมเอาใจมาทำครับเขาแบกแก๊สอ่ะ